อย่างน้อยเมียคือใส่ดูตัวเนาะกำลังมวนเนาะ
เมียใส่ดูอีหลีเมียนี่
คนที่ว่าหน้ายันเมีย
ทีมงานย่านเมียแล้ว
เนี่ยคือมืดคือเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ยไฟดับดิไฟดับจ่ายค่าไฟ
ไฟดับบ่ ห่วย
ไฟขาดไฟขาดไปเบิ่งไฟเนี่ย
โอ้
บอกให้มาดูไฟให้หน่อยไฟขาด
เจ้าก็จีดีไปแต่เขาลูกหลานไม่อยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ยาวแล้วบ่เนี่ยเอ้ายาวแล้วเฮ้ยเออ ยาวแล้วยาวแล้ว
ลงมาต้องงงลูกมาต้องงง
ร้อน เฮ้ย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 เออข้างหลังข้างหลังมา โอ้ย เออเออ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
โอ้ได้อีกแล้ว
โอ้ยอธิษฐานใหญ่บ่เนาะบาทเนี่ย
ตารถตารถตารถ
โอ้โหครับตอนนี้เขาเล่นงานผมแล้ว ตอนนี้เขาเล่นงานผม โอ้ย
โอ้ยว่าจะเป็นลูกไส้เป่าไหม
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยวมีของขวัญให้ด้วย ก็ขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
เดี๋ยวที่อะไรครับแม่
คือกองไงเถอะล่ะบัดนี้
โอ้ คือแต่เบาดูแต่ยังไง
เอา
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยหวานจังเลยอันเนี้ย
ก็ขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา
เออ
ผม
เอาอยู่นาน
เออ
แม่
ๆมีของขวัญชิ้นโตให้พร้อมจับก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
จับบอจับพี่ก่อน
จับอะไร
จับกล้องนี่ก่อน
เออ
เนี่ยมีทองไหสินโตสินใหญ่
ปาติโท
โอ้ยใส่บ่ได้เดี๋ยว
ห่วย
โอ้ย
บ่แรนเฮายอมบ่ได้เลยแรนนี่
เมียมันนี่โอ้ยก่อน
โอ้ ดูไปยิ้มไปขอให้มีความสุขนะพ่อเลินโอ้โห FC ก็อวยพรกันใหญ่
ลองแกะดูไหมว่าข้างในมีอะไร
เออลองแกะไหม
แกะดูไหม
เออลองแกะหน่อยอยากเห็น เปิดเสียของแท้ตัวนี้
แม่ไปอยู่ตัว
คุณสังเกตดูสีมันดีๆนะ
เสีย
เออคุณสังเกตดูสีมันดี
ห่วย ห่วย
ห่วย
เปิดไฟเหรอพี่น้อง
โอ้
โอ้ย
แม่
เสียเพชร
ๆไม่จะแกะของขวัญให้เปิดไฟในไม่สม
เฮ้ยคือจับมีดเป็นตะยานแท้บัดนี้
อันนี้ยังนี่
โอ้ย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 
เดี๋ยว
แกะเองอ่ะ
มานี่
บอบอ
มานี่
บอ
เรารักตัวเองนะ
เด้อเด้อ
แม่เรารักตัวเองนะวันนี้
โอ้ยได้ไหมเขาเจ้าเลย
แม่
แม่รัก
เอาขอรางวัลเดี๋ยว
นี่คือการปล้น
ไม่เอานะครับต่อหน้าสื่อเลยครับ ผมไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้นะครับ
เนี่ย
ผมมาขออย่างเดียวครับ ให้แม่ดาวหอมแก้มพ่อดาว
เอ้
1 ไลค์ครับ
กดหนึ่งครับกดหนึ่งกดหนึ่ง
กดหนึ่ง
กดหนึ่งครับกดหนึ่งกดหนึ่งเร็ว
ขอได้ไหมครับ1 ไลค์
ได้ครับได้
ขอ1เม้นก็ได้
เออ กดหนึ่งเม่นนก
เอา
คุณบอลหนึ่ง
เอา
หนึ่งมาเต็มเลย เดี๋ยวพอเลินดูก่อนพอเลิน
พอเลิน
พอเลินดูคอมเมนต์ก่อนเนี่ย
คอมเมนต์กดหนึ่ง
เนี่ย
เอากดหนึ่งแล้ว
หนึ่งรัว
เดี๋ยวพี่บาทได้ครบแล้ววันนี้
เป็นอะไร
พี่บาทเลยครบ
วันนี้นายแหลน
สองข้างเลยนะ
วันนี้นะภาคภูมิใจด้วยประสบความสำเร็จหลายๆอย่าง วันนี้ก็อยากให้แม่นะครับ
โอ้ย
อยากให้แม่มอบความสุขให้พ่อปื๊ดเดียวต่อหน้าสื่อ
ปืดเดียวปืดเดียว
แม่เอา
ปืดเดียวพอนะ
บาทในขนาดนี้วะ
เอา แม่เอาหอมแก้มจะปื๊ดหนึ่งหน่อย
ดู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 
เอาดูดูดู
ห่วยห่วย
เอาอีกอันนี้นี่ไม่
บ่ถือบ่ถือ
อย่างนั้น
บ่ถือ
เอาอย่างนี้นะครับ FC ผมปิดคลิปเลยตอนนี้
โอ้ย
ขอแม่อายแล้ว อย่างนั้น FC ไม่ต้องติดตามนะครับปิดเลยครับ
เออ นั่นนั่น
แม่ดาวไม่ยอมหอมแก้มพ่อ
เออ
เอายังไงดี
ห่วย ดูปาก
ไอ้แม่ จุ๊บ
หน้าตาแม่
จุ๊บหน่อยจ้าเอา ไม่ถูกแก้มครับ
เอาเยี่ยว เปิดหมวกแล้วได้ไหม
ขวัญเปิดของขวัญ
ตรงนี้
ดูผิดมอง
เด้อ
เออ
FC ตรงนี้ FC
กดสองกดสอง
อย่างนั้น FC เอาอย่างนี้ FC ไม่ต้องติดตามนะครับถ้าแม่ดาวไม่หอมแก้มพ่อนะครับหอมตรงนี้
เตรียมโต๊ะแล้วแล้วพูดเตรียมโต๊ะแล้ว โอ้
เรามารอลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็มอบ
มาเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นของขวัญชิ้นโต
อะไร
ชิ้นโบแดงเลย โบสีส้มอันนี้
แม่ดาวอะไรเนาะจัดให้พ่ออันนี้ของจริงหรือของปลอมเนี่ย
เจ้ากระเบื้องสีว่ะนี่สีนี่
คอยว่ามัน
โอ้ย หลายคนเลย
คอยว่ามันจังใดจังใดอยู่ในน้ำข้อเจ้าอะไรไหม
โอ้ยตาย ติดใจพอเลิศเลยมัน
เอาเบื้องบัดนี้
จะเฝ้านี้เด้อเฝ้าไกลๆ
โอ้ยโอ้ย
แกงก่อน
เดี๋ยวระวังครับระวังระวัง
ดูครับหลงก็ลุ้นไปด้วย
โอ้
แม้ขนาด FC ยังไม่รู้นะ รอลุ้นด้วยกัน
บักหลง
เปล่า
นั่งมอง
แลนก่อนบ่
กูกระยานขึ้นแล้ว
เปิดมาเพเว่อยู่
หน้าตัวเคยแกล้งหน้านะ
อ๋อ
ฮะเปิดออกมาจวดเสยหนาจะแล้วเนาะ
ดีอย่าดีอย่าแท่งลงไปเลิกดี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 
ฮะ
เขายังไม่
อันนี้ของป้าตู้
โอ้
ดีดี
เขาบอกท่านเห็นเขาอยู่ด้วยนี่ ดูเขามาอยู่นี่
อีหนูแท้
ฮะอีหนูมาแล้ว
หนู
สนุกมากเลยนะครับวันนี้
กระโดดก่อนเดี๋ยว
เบาเบาอย่าแทงลงไปลึก
เบาเบาเบา
อย่าแทงลงไปลึก
ว้า
แม่พ่อคิดหนักแล้วแม่
คิดเยอะคิดเยอะบอกกับว่าถือ
ห้อยเบิ่งแต่คนให้เปิดยังยื่นปากยางไก่เนาะ เจ้าบ่ย่านบ่
ต้องรอตอนเย็น
เตรียมเตรียม
สอง
สาม
โอ้ยตกใจหมด ตกใจหมด
อะไร
ช่วงนี้หน้าหนาวครับคุณแม่
ยัง
โอ้
โอ้ยรุ่นเสื้อกับยางไก่
เสื้อ
ครับ
โอ้ก็
เสื้อกันหนาว
แค่หน้าหนาวไม่แต่แค่เสื้อนี่นะแม่
เออ
เสื้อกระทองคุณไง
โอ้ผมก็
โอ้ย
วันนี้แม่
เอาจะได้ที่จะงาน
เสือลุงขาดความอบอุ่น
ชอบปลอมไปซื้อมาเลยดิ
ฮะ
ก็เอาเสร็จดีคอยไปซื้อมาเลยดิ
ตัวไปซื้อมา
เออ
โอ้ย
นี่นะต้องสินา
แมน
ช่วงสั่น
เอาเจ้าเสื้อมาเอา
เจ้าลุงหัวกันกับป้าโต เอาอีกแล้วซีโอครับซีโอลุงหัวกับป้าอีกแล้ว
บอสเสือเขาบอกว่าเขามีของมาเสื้อไผ่เจ้าต่างหาก
บอกเอี่ยง
เออ
อะไรอีกครับ
ห้องคอยว่าเทนนี่คอยไปซื้อมาเสร็จแล้วหารอยอะไรอย่างเงี้ยว่าเลย
แม่พึ่ง
ป้าไม่ได้ซื้อแพงปานนั้น
อะไร
ป้าซื้อ250
โอ้ยเสียแมวเสียแผน
มา
บอสเจ้าเยอะเอาจริง
บอ
ของใคร
ของพลืน
เอาเหรอ
วันนี้นะครับ วันนี้ก็มา
ห้วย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 
วันนี้ก็มอบความสุขให้ FC หลายๆท่านนะครับ ที่อวยพรในครั้งนี้ก็พ่อดาวปลาบปลื้มดีใจมาก ตั้งแต่
พลืนของก็
นะครับ
เก็บ
ตั้งแต่พ่อดาวเกิดมานะครับ ไม่เคยมีวันเกิดนะครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
ถ้าไม่เกิดเกิดมาได้ไง
ไม่เคยจัดไม่เคยจับ
นี่นะครับ ผมปลาบปลื้มดีใจมากที่ลูกๆหลานๆแล้วก็แฟนคลับ FC นะครับ
ครับ
ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ได้มาถึงจุดในวันนี้นะครับโอ้สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวคนหนังเป็นยังไงบ้างไป
ผมจะมอบความสุขให้เต็มที่นะครับ
แม่ สมเพสิ
ผมจะมอบความสุขให้แฟนคลับ FC
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อดาวนะครับ
ๆคุณทำไมไม่มัดแกะตรงนี้อะ
ทั้งช่องของหนูดาว แล้วก็ช่องของน้องอุ้ยนะครับแสนคูณแล้วก็ช่องของปีใหม่
เลิศรักก็มี
เลิศรักก็มีแล้วก็
ควานเจียวก็มี
อีกหลายๆช่อง
ช่องของ Elephant Thailand นะครับ
และอีกหลายๆช่องรอไหม
ครับผมอีกหลายๆช่อง
โอ้สุดยอดครับผม
อย่าลืมนะครับ
สุดยอดครับผม
อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจ
ทำไมคุณมีเขาอะ
ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกๆและหลานชาวช้างทุกๆท่านนะครับ เรารักกันนะครับ คนไทยนะครับ ไม่ทอดทิ้งกันครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
โทษเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยกดปิดกล่องก็ได้ไหม
อายนะตัวเอง
เฮ้ยแหลนเขินน่ะแหลนเขิน
ไปโอเคนะครับผมเอาคุณไลฟ์สด
15 นาที600
คุณได้ไม่เฮ็ดคอยดิ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
เต็มหู
งั้นไป
โอ้
ขออนุญาตออกจากไลฟ์สดไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ยตาย ผมกำลัง
1 ไลค์ 1 แชร์
อ๋อคืนนะ
ถือกล้องอยู่นะครับ
เสืออยากกินหนูแล้วค่ะเสืออยากกินหนูแล้วใช่ไหม
โอ้ยตายตายตาย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณ FC นะครับ ทั้งในไลฟ์สดและในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
บ่แม่นหนูใหม่ละสิไปพูด
ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผมนะก็ วันนี้วันเกิดพ่อเริญนะครับผม
ไป
ไปโอเคนะครับ
ไหนอะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ